สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่สุวรรณภูมิ เดี๋ยวพลอยกำลังจะไปญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มากินทาโกยากิ
มาทำ
ใช่เราต้องทำ
大変お待たせいたしました。お少しありますように。ありがとうございます。
แล้วก็จะมีแต่เป็นเราอะถือของกินทั้งคลิป
เราใช่ มื้อแรกที่ญี่ปุ่น
อ้าวโดนเอาไปถ่ายรูปซะแล้ว
อยู่นี่ พอดีค่ะลุยเฮ้ยเฮ้ยร้อน เฮ้ย
เออว่ะเนี่ยมีควันออกมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วกินกันไปทั้งลูกทำไม
เออร้อนมาก
คนที่ไม่เข็ด
ตอนนี้นะคะเจอทุกคนแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ bus stop รอรถบัสมาเรากำลังจะไปโรงแรม แล้วก็นี่เป็นสมาชิก ทั้งหมดเห็นไหมบ๊ายบายหน่อยเย้ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกจากโรงแรมไป ไปที่ไหนคะมาโคไป
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปสถานีรถไฟครับนะคะ
<sighs> เงียบดีเนาะ
เงียบมาก
อากาศดีมาก
ใช่ เขาบอกว่าที่นี่ที่นี่คือที่ไหน เขาบอก
โอ๊ยไม่คุยด้วยละ
<laughs> ที่นี่คือที่นี่คือ
ไม่คุยละ
chiba ไง ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าโรงแรมเราอ่ะ พี่เฟดดี้พี่เฟดดี้บอกว่า
อืม เออเออเออ
โรงแรมเราจะคล้ายๆแบบ เป็นไบเทคของกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็จะออกมาจากตัวเมือง
คือคือบอกว่าเหมือนไบเทคของกรุงเทพสิ่งที่คิดเราคือเป็นแบบ
ใหญ่โต
อ๋อใหญ่โตมโหฬารเอ็นเอช
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าห่างไกลบ้านเมืองนิดนึง
บี
คือตอนนี้หนาวมาก
ก็เธอไม่ใส่เสื้อคลุมมาเองอ่ะ
เนี่ยคือก็ใส่ใช่
นี่คือใส่แล้วเหรอใส่
คือตอนแรกจริงๆตอนแรก
เธอจะ survivor ด้วยเสื้อยีนแค่นี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้มีตัวใหม่แต่อะ
อ๋อมีตัวใหม่ทุกวัน
โอ๊ยนี่นะคะ เราก็เดินออกมาจากโรงแรมประมาณสองกิโลแล้วตั้งแต่ที่เราเดิน
เวอร์เวอร์เวอร์ ให้เดินกลับเองนี่เดินไม่ถูก
ไม่เพราะตอนระหว่างทางเดินมาเนี่ยไม่ได้มองทาง
ไม่ได้ดูเลยเลย เออมันยืน
เอาแต่พูดอย่างเดียว ไป ซูชิ ซูชิไหม ซูชิ นี่นะคะ เจอเป้าหมายแล้ว ว้าว
หอยหนึ่ง เราไม่ได้สั่ง egg omelette ไง อ๋อเขาสั่งใช่ไหม เอาลงไปแล้วอ่ะ เออช่างมันเถอะสั่งมันมาก่อนแล้วกัน
เย้ประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ไกด์เราได้
ไกด์
หายตัวไป ไกด์เราหายตัวไป แค่ทางกลับโรงแรม
เฮ้ยชิว
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ๆเปิด Google Map ค่ะ ไปค่ะ
ใช่เรามาอย่างนี้เหรอ ตอนแรกเราไม่ได้ขึ้นมา
คืนก็ผ่านร้านอินเดียนี่ไง
เราไม่ได้เดินจากข้างล่างเหรอ
ก็เนี่ยทะลุผ่านไปร้านร้านอินเดียอยู่ด้านขวาเราเดินนี่ไง
ใช่
เธอเธอไม่ต้องเชื่อฉันแต่เธอจงเชื่อ Google Map
โอเค นี่นะคะก็ถึงโรงแรมแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่ในห้องพักแล้ว ซึ่งคือเขาก็ให้ห้องหนึ่งต่อหนึ่งคนเลย คือดีมาก เฮ้ย แต่ประเด็นสำคัญคือพอเข้ามาในห้องค่ะ หันไปเจอ ป๊าบ ฮัลโหล เตียงคู่ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูผลพรุ่งนี้นะวันงานว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างเครื่องเล่นอะไรบ้าง แล้วก็หลายๆคนรู้จักอะไรบ้าง ส่วนวันนี้นะคะ ก็เช็ดหน้าแล้วจะไม่เปิดหน้าให้ดูแล้ว <laughs> บ๊ายบาย เจอกันวันงานค่ะจุ๊บ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่งานแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ทีมไทย ทีม thailand ของเราก็จะประกอบไปด้วยนี่อ๋อนี่
เคนค่ะ
อย่าเพิ่งสิเราต้องเป็นน้องผู้หญิงก่อน
อ่ะเหรอโอเค
เป็นแบบคอสเพลย์นะคะ จาก thailand แล้วก็นี่แชมป์เคนเกมอะไรนะ
ซาวเทคครับซาว
สวาเทคสวาเทคที่พูด
คือไม่ นี่แหละคำถามที่ไม่ควรถามไม่ควรเด๋อต้องมีกันก่อนพูดรู้ไหม
แล้วก็พี่แมดดี้นะคะเป็นเป็นไกด์ทำไกด์นะ
แกอย่าดีเกรดเขาดิวะ
นี่ต้องเป็นแบบเป็นบอสเลยนะโอ้ค่ะ
แล้วให้แล้วเราให้บอสถือของอ่ะ
เออเราคือ
สุดยอดไปเลยลูกพี่
คือพลอยแหละยังแค่แบบเออเขาเป็นกับนี่เป็นผู้รู้เป็นกูรูเป็นไกด์นำญี่ปุ่น
เอาให้คนถือของ
แต่ออน คือตอนนี้บอสเราเป็น
เป็นเจเนอเรชั่นเพแล้ว
โอ้ค่ะเรามา
ไอ้พลอยดูทางบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดินกลับเองนี่เดินกลับไม่ถูกก็คือ
ลืม ลืมเออว่ะ บรรยากาศเมืองคือดีนะ คือดีนะผมสวยด้วย โอ้ยพอเข้าสู่ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ล่ม เข้าสู่ในตึก อันนี้ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว เฮ้ย ใกล้มาก
ทุ่มทุนและมั่นใจมาก
ถึงแล้วถอดชุดเลย
ฮะ
ถึงแล้วถอดชุดเลย
ไปที่วางของไหม
<laughs> นี่นะคะแล้วพลอยก็อยู่กับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
เคนค่ะ แชมป์โซเทค นี่จากประเทศไทย เคนพูดภาษาไทยก่อนแต่เขาเข้าใจว่าเป็นคนญี่ปุ่น
เนียนมากอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่ามาเป็นคนญี่ปุ่นสิ
<coughs> นี่แล้วเราก็ถึงงานแล้วนะคะ นี่เลสกี้จากอินโด แล้วก็นี่เจนิส
Hi, Thailand.
What was your uh, what's your channel on
Ah, my channel is Jaenice Ang. <laughs>
โอเค
So
เดี๋ยว
you you will be very popular in Indonesia, you know.
Really?
<laughs> Really,
I don't know.
<laughs> you will be very popular.
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับนี่เป็น YouTube ยูทูบเบอร์จาก indonesia นะคะ ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ในงานแล้วนี่ข้างหลังเราก็เป็นงานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน KAC นะคะ ว้าว ตัวใหญ่มากตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างล่างกันว่ามันมีงาน มันมีเกมอะไรบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนชุดแล้ว เอ๊ะโอ้ย sorry sorry
ตอนนี้เหมือนสองกะเหรี่ยงนะคะมาทำอะไรไม่รู้แต่เด๋ออยู่ที่นี่นะคะ
เครื่องนี้ที่ไทยก็มี เครื่องนี้ค่ะ ที่ไทยก็มี ถ้าไม่ได้เล่นที่นี่เราจะกลับไปเล่นที่ไทยบอกเลย
伸ばしてつらないようにね、もうバッチリあのストレッチされておりました。対してですね、西選手は、あ、今ストレッチ今始めたんですけど、あのでも多分ストレッチしなくても多分狙ってた曲なので、多分あの振り付けだったりとか、どんなステップでね、あの踊ろうかというのを振り返ってるご様子が伺えました。
それでは皆さん一緒にカウントダウンお願いいたします。The eighth KONAMI Arcade Championship DANCERUSH Stardom 最終決戦いきますよ。スリー、ツー、ワン、スタート。さあ、曲はアスター。The SKC DANCERUSH Stardom 決勝が終わ
คนเยอะมาก อันนี้คือ KONAMI นะคะบูธเกม ที่ แบบ คนเยอะจัดอะเยอะ
ただいま e アミューズメントアプリで The Eighth KAC チャンピオン予想キャン
組み合わせてるっていうのは、ちょっと斬新で楽しそうだなって印象を受けました。
どうぞ皆様、ステージ前にお集まりください。ただいまより The Eighth KAC クイズマジックアカデミーマジックコードジャパンツアーにせんじゅういち
โอ้โห
表彰式を行ってまいります。
ไม่ค่อยเลยนะเราอะ
どうぞ皆様、ステージ前にお集まりください。
อะเนี่ย จบไปแล้วกับคอนเสิร์ตปิดท้ายของ KONAMI Arcade Championship นะคะ
คือเยี่ยมแม่
นี่อยู่ด้วยกันด้วยกัน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
อารมณ์ค้าง
อารมณ์ค้าง feel ยังอยู่ คือมันมันดีมาก ชอบคนที่นี่
แล้วเขาเชียร์กันเป็นระเบียบไง
เขาเออเขาเขาแบบ
เป็นระเบียบ
แล้วเขาต้องมีแท่งไฟด้วย คือทุกอย่างดีมากชอบ
แต่เราอัดวิดีโอไงก็เลยแบบไม่ได้เราแบบ
เราเราได้แต่อย่างเดียวแล้วเราก็แบบ
ได้แบบแค่แบบ เบา
ถือถือกล้องข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งยก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อนะคะ เราก็จะกลับโรงแรม
ๆกินข้าว
dinner dinner โอ้ยหนาว คือตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปกินข้าว meeting กับ กับหลาย ๆ ประเทศข้างหลังนี้จะเป็นจาก Philippines เฮ้ <laughs> อืม นี่เราจะไปกินร้านนี้กัน หนาวมาก ถึงโต๊ะแล้ว อันนี้คือโต๊ะทีมไทย โต๊ะทีมไทย
ที่เพราะเพราะว่าเราเพราะเพราะว่าเราต้องแบ่งกันดูแลสองฝั่งไง
ไป
สั่งสั่งอะไรไปนะน้ำกินเด็กไปหน่อยเขาเขาไม่ชิน ไปใหญ่
โอ้ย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 
ร่าเริง
อันนี้คือคนที่อยากจะเข้ากล้องที่สุด ว้าว มาแล้วนะคะ
มีมีมั้ง
โอ้
ถ้าเกิดไม่พอก็เดี๋ยวพี่หนีก่อน
โอ้ยมาแล้ว
すみません、あの、お茶まだ取れてないですね。
อันนี้คือ อันนี้คือไวโชยุใช่ไหม
ไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้นี่ก็โชยุ
ต่างกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
แซลมอนแน่
ชิ้นแม่งมี
ฮะอะไรหรอ
ไม่ก็นี่เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเขาก็เอามาต้มให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เมนูปิดท้ายต้มซีอิ๊ว มันดีมากเลยอ่ะ เข้าใจ
กินได้เปล่าใบไม้
ซูชิสด
ก็เหมือนน้องเคนที่ต้องเอาโชยุไปราดหิมะกินอ่ะในหน้าหนาวใช่ไหม
อร่อย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดบิวต์อะ มุมมุม
นี่ยอมอ่ะ
นะเอาอันไหน งั้นเดี๋ยวพี่เอามาเอามากุรุแล้วกัน
นี่คือแชมป์นะคะ แชมป์
แชมป์พวกเรากินพวกเรากินปลาดิบส่วนแชมป์กินหัวไชเท้า
แชมป์ ใช่เอ็นหัวไชเท้า นี่คือแชมป์โซเทคนะคะ ของประเทศไทยที่เป็นตัวแทนมาที่ญี่ปุ่นนี้นะคะ
ค่ะต้องมานั่งกินหัวไชเท้านะคะเป็นของเหลือจากพวกเรานะคะ
ใช่
กินจริงจังเลย
มาเราจะมากินเมนูไข่เนื้อดิบนะคะ by Chef On
เป็นคนที่
อันนี้เป็น
สั่งแต่ละอย่างดูขี้เมามากไง
เป็นเมนูอะไรนะ นี่นะคะลอง
พยายามสั่งความแตกต่าง
เป็นไงคะ อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ ไม่เคยกินอ่ะ ขอลอง
กินเนื้อบ้าบด
กินเนื้อแต่ไม่กินเนื้อดิบ อันนี้คือเนื้อดิบเลยนะ
ไข่อร่อยมาก เป็นไง อร่อยกว่าตับไหมอ่ะ เงียบนี่คืออร่อยป่ะ
อร่อย
อ่ะกิน
อร่อย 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 เพิ่งเคยกิน โอ้ไม่ no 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 แค่
เลิกได้แล้วกินเนื้อสิ กินแต่หัวไชเท้า
ช่วยช่วย
เดือดแล้ว
วันนี้โกมีมิโซชิรุคนเดียวเลยนะ
นี่ฮอกไกโดคืออุ่นชาม
อ่ะ ไม่ไม่ใช่จะเอาเอาเอาชามตักชามตัก
เอาลงดิเอาดิ
นี่อ่ะ and and have this you you have to do
This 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 ย่อไปอ่ะ
อ่า yeah and
<laughs>
yeah like this like this like this โอเค โอเค อ้าว
อ้าวไม่
ไม่มีใครพูดแล้ว
โดน
นี่ like
ที่ ตา
use use this use this ชิมก่อน
อ๋อชิมชิมชิม
อืมอร่อยเลยอร่อยเหรอร้อน
เออ ร้อน อันนี้ก็คือ อันนี้นะคะในส่วนนี้หมูยอทอด
ปลายเอาดิ
อร่อย
อร่อย พี่เองมีความชื่นชมน้องพลอยอย่างหนึ่งฮะคือว่าน้องพลอยจะกินก่อนถามเสมอว่านี่คืออะไร คือหนูไม่รู้เลยว่าเนื้อมันคือเนื้ออะไรแต่ว่าหนูกินไม่ได้แล้วแต่หนูจำแค่อร่อยหรือไม่อร่อย เก่งอ่ะ แบบ
ได้
คนส่วนใหญ่จะกังวลเฮ้ยนี่นี่อะไรอ่ะเฮ้ยเนื้ออะไรอ่ะนี่ไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่เนื้ออะไรอ่ะ ได้ไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะนี่อะไรอ่ะจะได้สั่งอีก
All you can eat จริงๆ
ได้
น้ำจิ้มเทยังอ่ะ
เออ เทราดไปเลย
อ๋อ
ม รู้แล้ว มันไส้ปลาหมึก มันไส้ปลาหมึก
ที่แกะมาล้วนๆเนี่ยแป้งล้วนๆเลย
เออ แป้งกับปลาหมึก ควันฉุย อาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ร้อนร้อนเนี่ย
ใส่มาทำไมเนี่ย กันกันได้หน่อยนึง
สวยงามไงสวยงาม
มันก็กันได้หน่อยนึงเพราะว่า
ดูวินเทจ
ถ้ามันเปลือยเลยก็น่าจะร้อน
แล้วสิ่งที่แชมป์เราหยิบไปนะครับ ก็หยิบไปแต่เนงิไปนะครับ เราจะมาดูวิถีคนฮอกไกโดกินนาเบะกันอย่างไร
เอามาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันกินกันยังไงใช่ไหมครับ Very good เพราะเบกอะ ยังยังกินไม่ได้มันต้องให้ต้มให้นี่ก่อนเดี๋ยวต้มก่อน
อ๋อต้องให้เดือดกันดีแล้วค่อยใส่ข้าว
อ๋อโอเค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 
รอก่อนรอก่อน
อันนี้คือขอยื่นมายื่นมายื่นมาใกล้ๆหน่อย เอาไปเอาบิลมาใกล้ๆนี่นะคะบิลเจ็ดหมื่นโอ้โห
ฮะ
เจ็ดหมื่นเยนเออ
เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
โอ้ my god
เดี๋ยวรวย
เจ็ดหมื่นเยนหรือประมาณสองหมื่น
เล่นใหญ่ เล่นใหญ่
แล้วก็นี่นะคะ นี่นะ
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เนียน ไม่เนียน
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เราจะกลับโรงแรมแล้วนะคะ เรามี
เนื่องจาก ผู้หญิงไม่ไหวแล้ว
ใช่ คือมีเราสามคนนะคะ ก็จะมีพลอย jaenice แล้วก็ onnies นะคะ ที่จะกลับโรงแรม เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะ
ไป ไอ้นั้นเราขอเปิดทางก่อน
เฮ้ย เราอยากขึ้นบัสกลับมากเลยเนาะ เพราะมันคือ
บ้ามันเดินได้
มันหนึ่งป้ายเลยนะ
แกขึ้นถูกไหมล่ะ
ไม่ถึงไม่ถูก มันอาจจะถึงไง นี่นะคะ คือ ยังไงวันนี้นะคะ เราก็ขอจบของวันนี้ไปที่ตรงนี้เลยยังไงก็บ๊ายบาย
โอ้เจ็ดร้อยเมตรไกล
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Indonesian, not much.
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย